นะครับใครตุนทองอยู่ตอนนี้ต้องทยอยขายนะครับโอกาสที่ทองจะพุ่งสูงขึ้นอีกนะลำบากเพราะว่าจีนตอนนี้ก็ แห่ซื้อทองนะฮะเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจนหมดเปลือกแล้ว สงครามก็เบาลงแล้วนะครับที่ผ่านมาราคาทองก็จึงพุ่งสูงขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีสงครามเกิดขึ้นในอิสราเอลแต่ทองก็จะไม่สูงขึ้นเพราะจีนเริ่มทยอยลดการซื้อทองคำนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศตอนนี้ก็มีหลายประเด็นโดยเฉพาะความขัดแย้งที่กำลังบานปลาย และมีเขาที่มีโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นได้ นาโดก็มีการถล่มสหรัฐอเมริกาและพายุถล่มในหลายรัฐของสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตอย่างน้อย 14 ราย ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 14 รายนะครับทั่วตอนกลางของสหรัฐอเมริกาหลังทอร์นาโดพายุรุนแรงอื่นๆซัดถล่มหลายมลรัฐในนั้นก็รวมถึงเท็กซัส อาร์คันซอ โอคลาโฮมาจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งปรากฏว่าเจ้าที่กู้ภัยในขณะที่ผู้บริโภคหลายแสนคนต้องไม่มีไฟฟ้าใช้ หลังพายุเล่นงานภูมิภาคที่ราบทางตอนใต้ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่อิสราเอลก็มีการถล่ม นะครับพื้นที่ลี้ภัยในราฟา สังหารไป 35 ศพตอบโต้ฮามาสยิงจรวดใส่เดลวิฟ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลสังหารชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย 35 รายได้รับบาดเจ็บหลายสิบคนในนั้นก็เป็นหนึ่ง ในเมืองราฟา ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งถูกกำหนดไว้สำหรับผู้ไร้ถิ่นฐาน การเคลื่อนไหวซึ่งมีขึ้นหลังจากที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสอ้างว่าพวกเขายิงจรวดหลายลูกเข้าใส่เทลอาวีฟศูนย์กลางทางการค้าของอิสราเอล แต่ไม่มีรายงานผู้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดฮะซึ่งก่อนหน้านี้ศาลโลกก็มีคำสั่งให้หยุดยิงแต่ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายไม่หยุดยิงในขณะที่ โจไบเดนก็กล่าวสหรัฐอเมริกาคือมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวในปัตตภี สหรัฐอเมริกาคือมหาอำนาจหนึ่งเดียวในปัตตภีของโลกและเป็นผู้นำด้านประชาธิปไตย ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนพันธมิตรทั่วทั้งหลายประเทศ จากคำประกาศกร้าวของประธานาธิบดีโจไบเดนระหว่างกล่าวสุนทรพจน์กับนักเรียนนายร้อยที่ สำเร็จราชการกว่า 1,000 คนในใบ พิธีรับปริญญาณโรงเรียน นายร้อยเวสต์พอยต์ในรัฐนิวยอร์กนะครับโดยสุนทรพจน์ โดย สุนทรพจน์ของเขาได้ยกย่องบทบาทของกองทัพสหรัฐอเมริกา ในความพยายามยืนหยัดต่อต้านพวกเผด็จการทั่วโลกเช่นเดียวกับการป้องกันนะเสรีภาพ และการเปิดกว้าง นะครับในขณะที่เลขาธิการนาโต้ยุ รัฐสมาชิกไฟเขียวยูเครนใช้อาวุธในการโจมตีนะครับดินแดนของรัสเซีย รัฐสมาชิกนาโต้ควรยุติข้อจำกัดพวกเขาที่ห้ามยูเครนใช้อาวุธนะครับจัดหาให้โจมตีเป้าหมายทหารภายในดินแดนของรัสเซีย คำให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Economics นะครับของเลขาธิการใหญ่ พันธมิตรทหารแห่งนี้ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่ผวาซ้ำ กาตาร์แอร์เวย์สนะครับตกหลุมอากาศทำผู้โดยสารและลูกเรือได้รับบาดเจ็บอีก12ราย เครื่องบินของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สเดินทางจากกรุงโดฮาไปยังไอซ์แลนด์ประสบอุบัติเหตุตกหลุมอากาศนะครับทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือเจ็บ รวม12คน โดยกัปตันสามารถนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยตามเวลาที่มีการกำหนดไว้ในขณะที่เพื่อนบ้านระทึกเกาหลีเหนือ นะครับแจ้งญี่ปุ่นมีแผนปล่อยดาวเทียมอีกรอบภายใน 4 มิถุนายน ทางการญี่ปุ่นเผยได้รับแจ้งจากรัฐบาลเกาหลีเหนือว่าจะมีการปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศอีกครั้ง ภายในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ สำนักข่าวเกียวโตอ้างข้อมูลจากยามฝั่งญี่ปุ่นซึ่งระบุว่าเกาหลีเหนือได้แจ้งกรอบเวลาในการ ปล่อยดาวเทียมโดยเริ่มตั้งแต่ 00 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคมเป็นต้นไป และได้ประกาศเขตพื้นที่อันตรายจากทะเล 3 จุดใกล้กับคาบสมุทรเกาหลีและเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งอาจจะมีชิ้นส่วนเศษจรวดตกลงสู่ภาคพื้นดินนะครับในขณะที่อีลอน มัสก์ก็ประกาศแผน สร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต่อยอดพัฒนาบริษัทสตาร์ทอัพนะครับ xAI อีลอน มัสก์นะครับมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งเทคโนโลยีชั้นนำของ Tesla นะครับ SpaceX เผยต่อบรรดานักลงทุนว่าเขามีแผนที่จะสร้างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในระดับที่เรียกว่าโรงงานประมวลผลขนาดยักษ์นะครับ เพื่อสนับสนุน xAI ซึ่งเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพด้านปัญญาประดิษฐ์ของเขานะครับ The Information ซึ่งเป็นธุรกิจและก็เทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกานะครับมัสคาดว่าจะใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งใช้พลังงานประมวลผลชิป ของ NVIDIA นะครับมากถึง 10,000 ตัวนะครับสามารถทำงานได้ ภายในฤดูใบไม้ผลินะครับ ขออภัยฮะฤดูใบไม้ร่วงปี 2025 และถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเขาที่ต้องทำให้สำเร็จตามกรอบเวลาที่มีการกำหนด นะครับในขณะที่โวยใบขับขี่อัตโนมัตินะ ขอไปฮะโวยโหมดขับขี่อัตโนมัติของเทสลาไม่ยอมเบรกหักเลี้ยวหลบ รถไฟ ทันอย่างหวุดหวิด คนขับขี่รายหนึ่งขับรถเทสลาพุ่งตรงเข้าไปหาขบวนรถไฟที่อยู่เบื้องหน้า ก่อนหักหลบทันอย่างหวุดหวิดกล่าวโทษโหมดขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามรายงานของ NBC นะครับเขาแชร์หลักฐานพิสูจน์คำกล่าวอ้างบนสื่อสังคมออนไลน์ แม้อีกด้านหนึ่งจะยอมรับว่าตนเองมีส่วนรับผิดชอบเช่นกันนะฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้รถได้รับความเสียหาย เหตุการณ์ล่าสุดโฆษกของสำนักงานความปลอดภัยด้านการจราจรทางหลวงแห่งชาติสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าหน่วยงานได้รับ เรื่องนะครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วและอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมจากบริษัทผู้ผลิต ในขณะที่ปล่อยลูกๆเก็บหอยอยู่ริมชายหาดเจ้าที่ สั่งปรับจำนวน 3.2 ล้านบาท คุณแม่ชาวแคลิฟอร์เนียรายหนึ่งแทบลมจับเมื่อถูกสั่งปรับสูงถึง 88,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 3.2 ล้านบาทสืบเนื่องมาจากลูกๆนึกว่าตัวเองกำลังเก็บหอยไปทั่วบริเวณชายหาด แต่ความจริงแล้วมันคือหอยกาบลายสามเหลี่ยมนะซึ่งจำเป็นจะต้องมีการขออนุญาต จึงจะสามารถดำเนินการได้ นะครับในขณะที่ปาปัวนิวกินีอัปเดตเหยื่อ ติดถล่ม ขอไปฮะดินถล่มถูกฝังทั้งเป็นกว่า 2,000 คน ศูนย์รับ เตือนภัยพิบัติแห่งชาติของปาปัวนิวกินีแจ้งต่อองค์กรสหประชาชาติหรือ UN ว่าภัยพิบัติที่ถล่มหมู่บ้าน ทางตอนเหนือของประเทศ ทำให้มีชาวบ้านถูกฝังทั้งเป็นกว่า 2,000 คนขณะที่สภาพภูมิอากาศนะครับและก็ภูมิประเทศ ที่ทุรกันดารทำให้ส่งความช่วยเหลือไปอย่างยากลำบากและโอกาสที่จะพบผู้รอดชีวิตนั้นก็ปรากฏว่าน้อยเต็มที ในขณะที่ไต้หวันประธานาธิบดีคนใหม่ไล่ชิงเด๋อไม่หวั่นนะครับพร้อมร่วมมือ กับปักกิ่งรับคณะสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกาหอบหมวกคาวบอยมาให้กำลังใจไทเป สื่อผู้ดีปูดจีนซุ่มใช้เรือพลเรือนในสงครามบุก สำนักข่าว AP กับเอเจนซี่รายงานว่าประธานาธิบดีไล่ชิงเด๋อนะครับออกมาประกาศยินดีร่วมมือกับจีนแผ่นดินใหญ่ หลังการฝึกซ้อมรบกองทัพจีนใกล้ไต้หวันนาน 2 วันสิ้นสุดลงแต่ส่งเครื่องบิน 21 ลำและเรือรบ 15 ลำเข้ามาป่วนระหว่างคณะกรรมาธิการ 2 พรรคร่วม รัฐสภาสหรัฐอเมริกานำหมวกคาวบอยจากรัฐเท็กซัส มาพบผู้นำไทเปคนใหม่ พร้อมยืนยันสนับสนุนไต้หวันต่อต้านความก้าวร้าวของจีนขณะที่สื่ออังกฤษรายงานว่าปักกิ่งมีแผนใช้เรือเฟอร์รี่ของพลเรือน ในสงครามนะบุกเกาะไต้หวันด้วย ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ที่ปาปัวนิวกินี นะก็เกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นดินถล่มมาตอนแรกก็มีคน สูญหายไป100 กว่าคนไปไปมามาตอนนี้สูญหายไปกว่า 2,000 คนแล้ว นะครับในสหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับพายุ นะที่เรียกว่าเฮอริเคน นะทำการถล่ม ในหลายรัฐของสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 14 รายในขณะที่อินเดียก็มีอากาศร้อนจัดเลยนะ ถึง 50 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้ก็คงจะเป็นไฮไลท์แหละนะครับเรื่องของราคาทองคำมีคนตั้งคำถามกับผมว่ามีโอกาสที่จะเป็นยังไงบ้างสำหรับราคาทองคำผมเรียนย้ำหุ้นส่วนเนี่ยราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นปัจจัยที่ผ่านมาเนี่ยก็มาจากจีนนะครับแห่ตุนทอง และปัจจัยที่ตามมาก็คือว่า จะมีสงครามเกิดขึ้น นะครับสงครามที่เกิดขึ้นในอิสราเอลหลังจากที่ศาลโลกได้มีคำพิพากษา นะครับมีคำสั่งให้ ทั้งอิสราเอลทั้งฮามาสทำการหยุดยิงแต่ทั้งฮามาสและอิสราเอลไม่ยอมทำการหยุดยิง ทำให้เกิดแรงประทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ล้มตายกันเป็นจำนวนมาก อิสราเอลก็บอกว่าฮามาสทำการโจมตีก่อน ฮามาสก็บอกว่าเขาทำการตอบโต้ที่อิสราเอลนั้นบุกเข้าไปในเมืองราฟา นะครับตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าราคาทองมีแนวโน้มที่จะต่ำลงซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต่ำลงประมาณ400 บาท นะครับและมีแนวโน้มที่จะต่ำลงใครเล่นทองอยู่ตอนนี้ นะครับใครตุนทองอยู่ตอนนี้ต้องทยอยขายนะครับโอกาสที่ทองจะพุ่งสูงขึ้นอีกนะลำบากเพราะว่าจีนตอนนี้ก็ แห่ซื้อทองนะฮะเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจนหมดเปลือกแล้ว สงครามก็เบาลงแล้วนะครับที่ผ่านมาราคาทองก็จึงพุ่งสูงขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีสงครามเกิดขึ้นในอิสราเอลแต่ทองก็จะไม่สูงขึ้นเพราะจีนเริ่มทยอยลดการซื้อทองคำนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน